สบายดีพี่น้องหนาวหนาวพี่น้องไปซื้อข้าวจีปาเต้มากินเด้อ ให้ถ้าเบิ่นไปกับนางน้อยไปซื้อข้าวจีปาเต้เพิ่นไปซื้อเสือ ถ้าเบิ่นเพิ่นไปซื้อเสือกันหนาวมา ตัวหนึ่งสองแสนห้า เดี๋ยวเบิ่นเอามาอ้างแน่เสือจะซื้อน่ะงามบ่
อ้างไหม
มาอ้าง เอฟ ซี เนี่ยกระแปง
สองแสนแม่เขาได้ฮะต่อเขาลุดเขาลุดได้แต่สองแสนเอาชื่อสองแสน
แบ่งสิ้นเมื่อให้นางหล่า เด้เพิ่นไปซื้อเสือถ้าเบิ่นไปซื้อเสืองามบ่พี่น้องเนี่ยสองแสนห้า
ต่อได้ไหมค่าครับสองแสน
อืม งามงามเรียบร้อยเออนุ่งได้ทั้งสองด้านแม่นบ่
อืมสองได้แต่งามอยู่
อืมเอาสบายดีพี่น้องแน่
สบายเลยเลย
เลยฝากให้เพิ่นซื้อข้าวจีมากินเลย มานั่งเล่น
สีสีแบบเดียวกันเลยสีมัดแบบนี้สีนุ่ง
เอองามสีเรียบร้อยงามเลยนะแต่ก็นั่งหลามาพี่น้องมาเล่นน้ำแม่เนี่ยอืม
นุ่งตัวใดก็มันจะได้สี
สบายดีพี่น้อง
สีกันสี
อืม พากันซื้อข้าวจีปาเตมานั่งกินเล่นอืมเอาน้อย
สบายดี
อืม
ก็พอดีเลย
อ่า มาพี่น้องสบายดีเด้อมามา
เพื่อให้ เพื่อทุกไป
กินข้าวจีปาเต
อันนี้เลยป่ะแม่
หนาวหนาว อืมเอาในนี่โลดได้สบาย
บ่แม่นได้หานอันนะเบิร์ด
โทร ฮะ
เมิดหานแบบบ่จะสั่งฮะ
ฮานข่อยเคยซื้อหั่นนะ
เออหานบ่
เบิดบ่
ขายข้าวฮะ
เบิดบ่
เมิด
ลูกไปม่วน
ไปนำบ่ทัน
มันสวยอ่ะ
ลูกไปตำก้นก็อยู่
นะ
ไปห้อยกับเจ้าของงานยิ้มแฉ่งใส่เมิดละได้อ่ะ
นี่ก็ของกิน ของกินสิแบ่งเมื่อทางพูดอันนี้
นี่ครับคุณแม่ก็แบ่งให้ได้พี่น้อง
อืมแบ่งให้นั่งละ
อืม อืมสบายดีพี่น้อง
ฮะ
เลยจะเราจะกินลูก
ทำมันนะ
โอ้ไปยาวครับ
กินเป็นบ่
นี่เอาตัวนี้ให้มัน
ตัวประเภทนั่น
อืมตัวอัน
มันไม่ได้เผ็ด
บ่
ตัวละอัน
เออกระจ้างแล้วป่ะ
อืมสวย
กระจ้างแล้วเอาเงินไป
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไปขอขอใจได้
แซ่บแซ่บ
อะไรอ่ะ
ไปเดียว
เขาใส่ใส่ใส่หลาย
ขายเบิด
เออใจกันแม่ต้องใจตื่นสี่แสน
ขายเบิดไวขนาดเนาะหานตัวนั้น
ใส่ใส่หลายๆ ก้อนนั้นคนเช่าบาทอยู่เนาะ
เขาเอาบอกว่าเขาไม่ได้เบิกเห็นยังแล้วโทรศัพท์ยังไม่ได้ใช้งานเนาะ
ก้อนสิบพันกีบ
วะ
อืม
ลมหนาวเย็น
เออแต่นี่มันก็อะไรจะว่าแต่เขาคือว่า เวลาเนี่ยมัน
หนาวลมแหละลมแห้งแห้ง
เราก็ตามแต่ก็
ยังกับปิ้วเบิด
ปัดคนกัน
ขับรถนะ
อืม
นั่นนักบ่นักจองไม่รู้นี่จะอู้ไปบ้านนี่ก็เงียงแซะเงียงแซะ
ขับรถเนี่ยคอยเด้อเวลารถใหญ่ไกลนะอันตรายที่สุดต้องคอยขี่รถนะ
ง่ายก็แล้ว อืม
อืมรู้เลยค่ะเมื่อคืนค่ะ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
อืมอืม
แซ่บข้าวจีปาเต้แซ่บ
เอา
กัดดินไหมก็ดึกแล้วบัดเนาะ
อืม
อืม
เอา
เขายืนรุ่มเพื่อนยืนอยู่เทิงเถียง
เอาไปช่างมันเลยให้เขาทำหน่อยเอาบีเอา
เอา
พัดครึ่งเลยนะ
เอา
ขโมยก็
กิน
สี่โมงเลยนะเออ
ไปให้เขาหำเอา
อืม
เบิ้ลบ่กินบ่เบิ้ล
นะ นะ อืม
บ่อยากบ่
อืมมันบ่เป็น นะ
นะ
กินรสชิวเลย กินบ่เป็นมันบ่หยัง กินบ่เป็น มันแค่พริกไปจ้ะ อาจจะน้ำไปจ้ะ กินเผ็ดต้นนึงบ่ได้นะ
เบิ้ลอิหยังมันบ่ได้เผ็ด
อืม มันจะแต่ที่มันกินเผ็ดได้
เผ็ดน้อยเดียวเนาะ
อืม
เพิ่นยืนอยู่เทิงเถียง เฮาเพิ่นยืนอยู่ลุ่มจะว่าเอา ตีนป้ายคอแล้วก็หน้าซุบข้างเบื้องนี้ซุบข้างเบื้องนี้จะว่า เมื่อยซุบแล้วก็เลียแล้วปาก
อืม
เลียไปจากเลียปากบ่อื่นก็บ่เลีย
อืม อืม เนี่ยมัน
ปาก
คนสีเนี่ยคนเลื่อย
อืม
แล้วเห็นไปตัดเขาจะว่ากูตัดไม่หลอด
อืม อืม
ยังเฮิงกูน้ำเมาหลอด
เนี่ย อืม
อ๋อมันนี่
ทั่วเลย อันเน็ตอยู่นั่นเขาพวกที่มันก็บักหลายๆหนึง
โอ้ภาษาเว้ยนี่ในด้านเป็นสีกูเอาไหมแม่ ว้าวเจได้น้อยแว่นรุ่น
เอาเว้นคุณแม่ไหน
เด็กเองก็บาดไปตา
เผ็ดเสียเจ้าแว่นน่ะมันใส่ผักจ้ะ
ขับรถกลางคืนนะ
แว่น
เลขสี่หกพัน
คะนะ
ขับรถกลางคืนจะแจ้ง
แม่น
คืนเนี่ยสบาย
ใส่กลางคืนก็ได้ใส่กลางกลางเว้นกลางคืนแจ้งได้สบายขับรถกลางคืนก็
ขับรถกลางคืน
อ่า
แจ้ง
นี่ใส่แจ้งครับ
ต้องขากล้องเด้อ ดื้อเด้อสุดเด้อ
ออกแม่เจ้าหาน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไว้ขากล้องฮะ อืม
อันเนี้ย บอผู้ละอัน โอ้ยตาเนาะอยู่พี่ เทศมอนี้เรียบร้อยน่านบัทันก่อนขาดเฉย
มีช่อง
<laughs> มาดูว่าพูดจะมายาแล้วก็ข้าวเข้าเปล่าเกิน
ถ้าบ่มีคนอยู่เดี๋ยวเขาอุ้มไว้เนาะอุ้มเขาหลักก็บอก
อืม
เอามาหน่อยมานำพี่น้อง อย่างเขาหลักผู้เจ้าบ่อยู่ เขาเห็นเขาอุ้มไปเลยนะ
หมามันแพงกว่ามึง
อืมมาเป็นรา
ยกยึกมันขึ้นมาน้ำ
มาเป็นราคาของมึง
เขาใช้อันอันนี้เขาคนน้ำพ่อเพิ่น เขาใช้อัน
มาเถอะเพิ่นเฮาให้เฮายังมาเถอะ
น้อง
มาหน่อยข่อยดำนะเฮาดีดีจ้ะ
อืม ยึกมันข่อยเห่าแล้วนะ
เฮาเก่ง
ระวังจะบอดมันใหญ่แล้วทำมันคานฮือฮือใส่เกียบโลด
อืม
มันโดดคุบเลย
อืมเจ้า
มือนะท่าน
เห่าเก่งกว่าแม่มัน
กลางคืนนะแบบตัด
แม่มันบ่เห่า
เฮาอย่าบ้าซุมนี่ฮะ
เห่า
เรื่องมาเบาเมื่อกลางคืนน่ะมันนอนอยู่
เห่าก็ เห่าแต่น้อย
แล้วไว้ใต้ภายมันค้างฮู้ฮู้ใต้ปฏิทังย่างไปวิทย์กำลังชีวิตดอกค่ะมันโดดคุบปับเลย ทีนี้มันเห็นก่อน
เห่าแต่น้อย แม่มันบ่เห่าแล้ว
แม่น่ะซื้อๆอยู่แม่น่ะ
เออ อืม แม่ซื่อๆนะ เอามาเลี้ยงจะจำนี่ค่ะรุดลงรุดลงนี่อีกลงอีกค่ะมันเห่ายัง
อืม
ทองปั้นน่ะ
ไม่แม่พ่อมั้ย
มันเห่าแบบเยอะแบบดำ
นั่นแม่พ่อมั้ย
นางกิโลเท่าปลาซิวบ่นี่เบิ่งแหน่พี่น้องมันก็นางหลาเพิ่นเอามานำ ปลาซิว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  จิโร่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 ตัวใดจิโร่ตัวนี้บ่จิโร่
กิโลว่าชื่ออะไร
อืม
ซื้อจิ <laughs> ซื้อจิโร่กับปลาซิวโพน บื้นเลยอยากกินโพ
อืมยังยัง
อืม อยากกินนะเบิ่งกว่า
กินเป็นอยู่ป่ะฮะกินบ่เป็น
มาเบิ่งทางนี้พี่น้องลูกชายขอยเฮ็ดหยังนะ
อ๋อ อ่าสบายดีพี่น้อง
เฮ็ดลาบ
ว่าสิ
หื
ลาบซีนสู้ คุณแม่เพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
กินงัวเผา
ซีนคือซีนของเขามาตลาดอืม
นี่ มีมอนซื้อสินงัวเผานี่ ซอยหนังมันนี่นี่ ซอยหนังมันนี่ใส่
อืมใช่ใช่
อืมพอแล้วตัวนี้ฮะ พอตัวสีนี่เออซอยตัวนี้นะเอาทั้งหนังเลยนี่
บ่ มามา
อืม อืม
ตามใจคุณแม่พี่น้อง
อืม
เออก็จะได้ก็ต้องเอา สุดฝีมือแซ่บๆพี่น้องนะมื้อเที่ยง
ผลมันเขาเขาแน่มีดผลเขาอยู่มีดฮะ
พอนั้นนั่นบ่แม่โอ้ย
ผลมีดมันเขาเขาแน่
ผมมีสี่พันหมวดสอง
เสเดชมาซอยต่ออีกบาดนี้
อย่าน้อยน้อย น้อยมันสิเสียจะน้องจะหาย
เสเดชผัวนางตุ้ยเด้อพี่น้อง ลูกหลานในบ้านนี่แล้วอืม
เจ้าสบายดี อืม
อืม อันนี้ซีมือเห็ดกินเป็นคือกันนั่นนี่ก็ได้
โอ้แซ่บเด้อฝีมือเพิ่นเด้อ
อืม อืมเป็นเห็ดกินเห็ดอยากก็เป็นคือกัน
เด็กร้านอาหารเก่า
อืม
นี่เป็นวีระเดชนี่ให้คนกินเป็น
อืม
ยอดแหละพวกก้อยพวกลาบนะ
เห็ดกินเป็น ลาบงัวเผามันนี่ซื้อซีนงัวเผามาสู่ลูกสู่เต้ากินพี่น้องเลย เห็ดลาบอุเพียเด้อบี
อุเพียอาบีใช่เลย
อุเพีย
อันค่อยแน่
เหลือเขียงอันหนึ่งอยู่น้อง
อันนี้ก็ขัวพริกมาขอล้นนะฮะขอล้นทำไมอันนะ เออขอล้นตลอดได้ขอเพชรมาจังใหม่เสมอ อืม เก็บผักหอมพี่น้อง
เขาเรียกปัญหาพักกันเนี่ยยากแท้ไปจะออมนู่นออมนี่ไง
อืมเก็บเอาเลย
อืม
เก็บลกเอาเลย ผักหอมนะ อืม เมื่อออม ใส่หอยใส่หยังแซ่บคือกัน อืม อืมลกอันนี้ตัวน่ะลกอันนี้ฮะ เออ ผักบัวแบงอ่ะนะ
โบน
อืม ผักบัวแบงตัวใดใบมันเตื่อยลงจูดินน่ะเด็ดเอาลงเด็ดออกโลด อืม บ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเอ้ยผักบัวหอม รวมหอมป้อม บ่ได้ซื้อแล้ว ผักกาดนี่ตัวนั้นดอกใส่นางหลาเพิ่นตัดเอามากิน ผักกาดนะ เพิ่นเอามากิน
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ผักบัวนี่หัวน้อยๆยังได้ปลูกเลย
หัวหอมแดงก็ไปนั่นแหละ
หัวน้อยๆสมีก้อยแล้วขอคิดว่ามันสิบ่เป็นเด้
มันเลยแตกโก
ขอซื้อโลหนึ่งหกสิบพัน
แตกโกดี
โลละร้อย นี่ บัดแล้วใส่พุ่นใส่ปุ๋ยแล้วงามจับเจือบาทนี่อืมย่านแต่มันบ่งามถ้าบ่นว่าโอ้ยมันสิเป็นบ่อีแม่วะปลูกโลดปลูกโลดวะเขาว่าเป็นอยู่วะ
หัวน้อยแต่โบราณ
ก็เลยปลูกเออหกสิบพันเนี่ยดีได้แต่นานเดียวนี่แหละ
อืม
หกสิบนะ
น้อยเดียว
ไม่ได้หลายนะ เอาคลิปนี้ก็ว่ามีหยังเนาะพี่น้องมาเฮือนลูกเฮือนมาเฮือนมาซาน ซื้อข้าวจีมาสู่นางหลากินมาแบ่งเนื้อ <laughs> แบ่งหยังให้เพิ่น แม่มอนยายเงินคนละแสนคนละแสนแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ถ้าหามแสนหนึ่งถ้าเบิ่นแสนหนึ่ง นางหลาแสนหนึ่งนางน้อยแสนหนึ่งให้หมดคุกคนผู้ละแสนเงินเดือนไม่ออกมื้อนี้นะอืม ให้ลูกเบิด อ่ะไปก็เด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย